เราทุกคนล้วนหวังที่จะให้ชีวิตประสบความสำเร็จ เราทำทุกทาง ทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ มุ่งหวังความสำเร็จคือสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ทำให้เร็วที่สุด เราอย่าลืมระหว่างทางที่เราทำไปนั้น ให้ดูค่ะว่าตลอดทางที่ผ่านมา เราได้แบกเอาอะไรบางอย่างที่ไม่สำคัญ ไม่จำเป็นไว้บ้างหรือเปล่า บางครั้งการเข้าใกล้จุดสุดท้าย มันทำให้เราเห็นว่าที่เราเหนื่อยเปล่ามา เพราะบางครั้งเราแบกบางอย่างที่ไม่จำเป็นสำหรับชีวิตมาด้วย เพราะฉะนั้นแนวทางที่ดีที่สุดสำหรับการพบความสุขของชีวิต นั่นก็คือการเลือกเก็บเฉพาะสิ่งที่ใช่ และตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิต เมื่อเรารู้ว่าเราตัดบางอย่างที่ไม่จำเป็นออกไปจากชีวิตแล้ว เราจะรู้สึกได้เลยว่าชีวิตมันเบาและง่าย สบายขึ้นเยอะ มีความสุขง่ายๆ แค่เลือกเก็บเฉพาะสิ่งที่ใช่ก็พอ